เด็กๆทุกคนมีความฝัน การเป็นนักพูดหรือพิธีกร ก็เป็นความฝันหนึ่ง ที่โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการพูด ให้กับนักเรียนที่ฉายแววโดดเด่น จากการที่เวลาเรียนในชั้นเรียนภาษาไทยไม่เพียงพอ คุณครูวรรณศรีซื่อตรง จึงได้เปิดชมรมนักพูดขึ้น เพื่อดึงศักยภาพของนักพูดรุ่นเยาว์ออกมาให้เต็มที่ ควบคู่ไปกับการสนับสนุนการเรียนในห้องเรียนด้วย
จากการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ได้เห็นว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านการพูดค่ะ ก็เลยอยากจะสานต่อในเรื่องของความตั้งใจของเด็ก และเพื่อที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นนักพูดที่ดีได้นะคะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นักเรียนชมผลงานของรุ่นพี่และรุ่นน้อง นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ อยากเป็นอยากจะเก่งเหมือนรุ่นน้องรุ่นพี่นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เราต้อง ใช่แล้วค่ะ เราต้องฝึกฝนบ่อยๆ ถึงจะทำได้นะคะครูมีอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลล่าสุดนะคะ ที่รุ่นน้องของเรานะคะ ได้ประสบผลสำเร็จในการพูด
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพนิดามาลีกรุณกิจ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เด็กไทยงามอย่างไทยก้าวไกลสู่สากล
หลายคนคงจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมน้องถึงพูดเก่ง น้องเรียนชุมนุมนักพูดนะคะ การพูดนะคะ นักเรียนคะ มันจะมีองค์ประกอบหลักหลายสิ่งหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะเรียนที่ลักษณะที่สูงขึ้นคือการพูดในฐานะพิธีกรนะคะ สิ่งที่เราจะต้องฝึกพูดนะคะ มีเรื่องของการปรากฏกายหน้าห้องก็คือบุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภายนอกมีสิ่งใดบ้างคะ
ก็พวกการแต่งกายทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับหน้าตาเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ก็ให้ทุกคนมองเราแบบมีความสุขค่ะ
และบุคลิกภายในล่ะคะมีอะไรบ้าง
บุคลิกภาพภายในนะคะคือความกระตือรือร้นค่ะความฉลาด
น้องวิวล่ะคะ
ก็จะเป็นอารมณ์ขันอย่างเงี้ยครับใช่
บุคลิกแรกนะคะเราจะฝึกในเรื่องของการ เดินจากนั้นจะเป็นการ เดี๋ยวครูจะสาธิตนะคะจากนั้นครูจะให้นักเรียนฝึกเป็นกลุ่มแล้วนักเรียนก็จะต้องออกมาเดิน ด้านหน้าเวทีตรงนี้นี่ดูการเดินก่อนนะคะ เดินออกมาแล้วก็มายืนแล้วก็ไหว้ ออกมาเลยลูก ไหว้
หลังตั้งตรงเพื่อให้ศีรษะไหล่และสะโพกทิ้งน้ำหนักไล่กันอย่างสมดุล
ตอนนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกหน้าห้องนะคะ ขั้นแรกก็คือการปรากฏกายหน้าห้องค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นการฝึกบุคลิกภาพนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะบุคลิกภาพเนี่ยเป็นพื้นฐานของการที่จะเป็นนักพูดที่ดีค่ะขั้นต่อไปที่เราจะเรียนรู้คือเรื่องของการใช้ไมโครโฟนมี2ประเภทเท่านั้นเองนะคะคือไมค์สายกับไมค์ลอยนะคะครูจะให้เข้ากลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะฝึกใบงานเรื่องของการใช้ไมโครโฟนนักเรียนดูภาพนะคะภาพนี้นะคะใช้ถูกต้องหรือไม่เพราะอะไรมีทั้งหมด4ภาพนะคะนักเรียนคิดว่าภาพไหนคะที่ดูดีที่สุด
หมดละรูปที่สามดูดีสุดดีเลยแล้วก็ยืนตรงแล้วก็มีสง่าเหมือนจะไม่มีความมั่นใจตัวเอง
ภาพที่1นะคะ กลุ่มของดิฉันคิดว่าเป็นการใช้ไมโครโฟนที่ไม่เหมาะสมค่ะ เนื่องจากยืนไม่ตรง ยืนกางขา และดูเหมือนว่าจะตะโกนใส่ไมค์ด้วยนะคะ
ถ้านักพูดรู้จักการใช้ไมโครโฟนและใช้ไมโครโฟนได้ถูกต้องก็จะทำให้การพูดประสบผลสำเร็จได้นะคะขั้นที่3จะเป็นสูตรสำเร็จของนักพูดตรงนี้นะคะครูใช้บันได13ขั้นท่องให้ฟังหน่อยซิมีอะไรบ้าง
การเรียนรู้หลักการเบื้องต้นตามแนวทางบันได 13 ขั้นนี้จะเป็นพื้นฐานสู่การเป็นนักพูดมืออาชีพ
ครูจะให้นักเรียนจับกลุ่มกัน3คนและเดี๋ยวครูจะถามทีละคน
คือเราต้องมีความมั่นใจตัวเองหรือเปล่าเดี๋ยวเราเรื่องพูดเรื่องวิชาการแล้ว
เรายิ้มได้บอก
เราบ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อเรา
ดูเวลาให้พอ พิธีกรหรือนักพูดที่ดีต้องบริหารเวลาให้ถูกต้องและเหมาะสม
เตรียมให้พร้อมเป็นยังไงคะ
ก็ต้องเตรียมบทพูดแล้วก็เตรียมเนื้อหาที่จะพูดครับ
หลักการพูดนี่มีมากมายเลยนะคะแต่ดิฉันได้เลือกสูตรสำเร็จของนักพูดนะคะเพื่อนักเรียนจะได้นำสูตรสำเร็จตามบันไดขั้นตอนที่ดิฉันได้วางเอาไว้นะคะจะได้ไปสู่การเป็นนักพูดที่ สมบูรณ์ค่ะ ขั้นที่4นะคะนักพูดที่ดีนะคะจะต้องฝึกในเรื่องของการอ่านออกเสียงเป็นพื้นฐานเลยนะคะในเรื่องของพวกคำควบกล้ำครูจะอ่านเป็นตัวอย่างนะคะรุ่งเรืองเป็นนักเรียนชอบเก็บหอมรอมริบลองฝึกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ากลุ่มกันนะคะเพื่อฝึกเป็นกลุ่มนักเรียนจะได้ช่วยเพื่อนนะคะ
ทางของเราไม่ได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้มันเป็นสิ่งบีบคั้นหัวใจเจ้า
อาการเมานั้นสางสิ้นไปนานแล้ว เขาตกใจกลัวมาตลอดทาง
แล้วเดี๋ยวส่งตัวแทนออกมากลุ่มละ1คน
คุณยายท่านสอนให้รู้จักกับความสุขที่เกิดขึ้นจากความสมใจ และในเวลาเดียวกัน ท่านก็สอนให้เรารู้ค่าของการเสียสละ
การที่จะเป็นนักพูดที่ดีเนี่ยจะต้องอ่านออกเสียงร้อยแก้วได้ชัดเจนถูกต้องเพราะจะได้ฝึกในเรื่องของคำควบกล้ำการเว้นจังหวะเว้นวรรคตอนนะคะถ้าเราอ่านออกเสียงชัดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดสู่ในเรื่องของการพูดที่ดีด้วยนะคะขั้นที่5นะคะเราจะฝึกในเรื่องของ หงายมือขึ้นมาแสดงถึงความเป็นมิตรกำมือแสดงถึงความ
หนักแน่น
หนักแน่นนะคะ
ในขั้นนี้คุณครูจะให้ศึกษาวิธีการพูดจากต้นแบบ รวมทั้งการฝึกใช้อิริยาบถประกอบการพูดให้เหมาะสม เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและน่าเชื่อถือ แล้วจึงเข้าสู่กระบวนการที่ต้องอาศัยปฏิภาณไหวพริบด้านการพูด
ที่เขาใช้อิริยาบถยังไงบ้างท้ายมือ กำมือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกนะคะตามแบบฝึกเรื่อง อิริยาบถประกอบการพูดในแบบฝึกค่ะ ตรงๆลูกนั่งตัวตรงๆ ฝึกทำทะมัดทะแมงหน่อยเวลาฝึก นักเรียนคะอิริยาบถก็เป็นส่วนหนึ่งในการพูดถ้าเราใช้อิริยาบถได้ถูกต้องเหมาะสมกับเนื้อหาก็ทำให้บทพูดของเราเป็นไงคะ น่าสนใจนะคะคนฟังก็อยากจะฟังใช่ไหมคะขั้นต่อไปนะคะขั้นที่6คือการพูดฉับพลันนะคะเราจะฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเฉพาะหน้านี่คือภาพอะไรคะ กระท่อมบ้านลองดูสิคะว่าใครที่พูดได้ดีที่สุดในกลุ่มก็ ให้ออกมาพูดหน้าห้องดีไหมคะ
จากภาพที่เห็นนี้นะคะ พวกเราให้ชื่อเรื่องนี้ว่า กระท่อมน้อยกลางป่าใหญ่ค่ะ
หนูอย่าไปติดบทถ้าติดบทปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราลืมได้หนูจะต้องเขียนช่วยกันเขียนแล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยความเข้าใจของหนูเอง
กระผมนายอัษฎาวุฒิวนะเป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่ง ความยากจนได้กลายเป็นปัญหายิ่งใหญ่ระดับชาติ ผู้คนเดือดร้อนย่ำแย่ ข้าวยากหมากแพง รัฐบาลต้องมีแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างชัดเจนและยั่งยืน
คือเพื่อนออกเสียงรอเรือคำควบกล้ำไม่ค่อยชัดค่ะ แต่เสียงดังฟังชัดดีแล้วค่ะ
อ๋อมีบุคลิกท่าทางดีครับ มีการใช้อิริยาบถและถูกต้องและเหมาะสมมากครับ
ต่อไปเราจะฝึกในขั้นตอนที่ 7 นะคะ นักเรียนมีพิธีกรในหัวใจหรือยัง นักเรียนชื่นชอบใครนะคะยกมือหน่อยค่ะ
ครับชื่นชอบดีเจนุ้ย EFM ครับ เพราะว่าเขามีความมั่นใจตัวเองสูง
ชอบใครคะหนู
ชอบพี่กะละแมพัชรศรีค่ะ
ค่ะทำไมถึงชอบล่ะคะ
สีผิวเหมือนกันด้วยแล้วก็
สีผิวเหมือนกันแหมนึกว่าชอบอะไร
ชอบการพูดของเขาค่ะแบบเขาเป็นพิธีกรหลายรายการแล้วแบบสามารถทำให้ผู้คนดึงดูดทุกรายการเลย
พิธีกรก็คือผู้ ดำเนินรายการนะคะให้เป็นไปตามลุเป้าหมายนะคะ ต่างจากโฆษกยังไงคะ ค่ะ
ในขั้นนี้คุณครูจะให้ความรู้ด้านบทบาทและหน้าที่ของพิธีกร การเตรียมความพร้อม ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะได้ฝึกปฏิบัติจริง
นักเรียนคะขั้นสุดท้ายของการพูดพิธีกรคือ เขียนบทพูดไม่ยากอย่างที่คิด บทพูดนะคะก็คือข้อมูลที่ใช้ในการพูดตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มงานจนจบงานทีนี้ข้อที่2ก็คือเกริ่นนำก่อนเข้าสู่เรื่องแล้วก็ควรสอดคล้องกับเรื่องที่จะพูดนะคะเดี๋ยวครูจะลองสาธิตการพูด ให้นักเรียนฟังสวัสดีค่ะในนามโรงเรียนหางดงรัฐราชวธรรมนะคะขอต้อนรับคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนบ้านดอกแดงค่ะเอาละทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองทำใบงานที่1นะคะใบงานนี้จะให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างบทพูดพิธีกรนะคะจากนั้นครูจะให้นักเรียนช่วยกันคิดถึงองค์ประกอบของการพูดได้แก่อะไรบ้างลำดับขั้นตอนในการพูดและ พูดในโอกาสใด
เตรียมเนื้อหา
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอนะคะใบงานที่1ค่ะ
องค์ประกอบของบทพูดได้แก่ 1 จะต้องมีปฏิสันถารลำดับขั้นตอนของบทพูด 1 กล่าวทักทายผู้ฟังค่ะ
ครูมีใบงานที่2เดี๋ยวจะให้เข้ากลุ่มครูจะมีหัวข้อให้3หัวข้อซึ่งจะได้แตกต่างกันไปจากนั้นนักเรียนมาช่วยกันเขียนบทพูดเลย
ก็ต้องแบบกล่าวทักทายแล้วก็ ต้อนรับประธาน
สวัสดีครับกับผมนายนพดลชัยชนะครับ
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าบุษกรรักยินเจ้า
หมู่เฮาสองคนก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในงานประเพณีสืบฮีตสานฮอยพ่อกอยปาวินียี่เป็งประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับ
เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรเนื่องในวโรกาสพิธีถวายพระพรชัยมงคล องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เวลาที่เขาจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะต่อยอด ไปในเรื่องของ ไปเรียนในด้านของนิเทศศาสตร์ ด้านนิเทศศาสตร์เป็นพิธีกรเป็นดีเจ ด้านวิทยุด้านโทรทัศน์อะไรก็แล้วแต่ค่ะก็มีหลายคนนะคะที่เรียนในวิชาชุมนุมนักพูดหรือวิชาการพูดเนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดไปถึงตรงนั้นได้ก็ภาคภูมิใจค่ะที่เด็ก มีความชอบแล้วก็นำเอาความรู้เบื้องต้นที่เราสอนเนี่ยนะคะไปใช้แล้วก็เกิดทักษะให้กับตนเอง
เรื่องการพูดเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนกับสอนบุคลิกไปด้วยสอนความมั่นใจสอนถึงการแสดงออกให้คนฟังเชื่อมั่นในตัวเราไงค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการพูดของตัวเอง การไม่กล้าแสดงออกให้กลายเป็นคนใหม่ก็คือกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่เราได้ทุ่มเทแล้วก็สอนเด็กเด็กก็ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนสามารถพูดได้ดีนะคะ